เอาความรู้สึกของพี่สงกรานต์ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็รู้สึก happy ครับดีใจมากได้ลูกสาวน่ารักแล้วก็ ออกมาหน้าตาเหมือนเราเปี๊ยบเลยมีแต่คนทักขนาดคุณแม่ มาเจอปุ๊บคำแรกที่บอกโอ้โหนึกถึงเราตอนเป็นทารกเลยเหมือนมาก
ถือว่าเป็นไปตามคาดไหมคะว่าพี่แอฟอยากได้ลูกสาวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แอบดีใจอะตอนแว็บแรกที่คุณหมอบอกก็แว็บแรกก็ดีใจก่อนเลยแต่ว่าแว็บต่อมาก็อุ๊ยแล้วการจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่การโอเคไหมคะ
แต่ออกมาสำเนาขนาดนี้ก็ต้องโอเคนะ
โอเคครับ
แอฟสิขาดทุนอุ้มท้องมาตั้ง9 เดือนมองนั่งมองหน้าคืนแรกแล้วแบบ เฮ้ยไม่มีอะไรของแอฟสักอย่างเลย
เห็นการโพสต์ข้อความก่อนที่จะเข้าห้องคลอดว่าแบบตื่นเต้นมาก
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างกับตอนที่มาลุ้นในห้องคลอด
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่รู้ด้วยเรื่องเพศใช่ไหมครับเราอยากเก็บไว้เป็นความลับก็เพื่อวันนั้นแล้วก็ รอมา9 เดือนวันนั้นมาถึงจนได้แล้วก็ ลุ้นกันอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นดีครับแล้วก็ เข้าไปในห้องคลอดมันนาที4 ตี 4:48ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างพยายามจะทำให้ตามฤกษ์แล้วก็ ก่อนหน้านั้นเราก็ลุ้นมาตลอดว่าจะคลอดวันปีใหม่ไหมเพราะว่าเราอยากได้วันปีใหม่ไงเพราะว่า คล้องจองกับพ่อครับแล้วหมอเขาบอกว่า due date ก็คือวันที่1พอดีก็ลุ้นมาก่อนหน้านั้นว่าจะถึงวันที่1ไหมเพราะเพื่อนๆหลายคนก็คลอดมาก่อนวันที่1ตลอดโชคดีก็วันที่1พอดี
เห็นว่าพี่แอฟก็อั้นมา
ก่อนหน้านี้ลุ้นตลอดใช่ค่ะคือก็แบบ ตั้งแต่หลังคุณสงกรานต์บวชเนี่ยเขาก็สวดมนต์ทุกวันอะไรเงี้ยก็บอกว่าเนี่ยแล้วสวดมนต์เสร็จแล้วก็ให้บอกลูกด้วยนะอะไรเงี้ยให้รอก่อนเพราะว่าเพื่อนๆที่ท้องพร้อมกันแล้วก็แบบที่จะคลอดใกล้ๆกันเขาคลอดก่อนกำหนดกันหมดเลยค่ะ เราก็เลยแบบโอ๊ยตายกลัวจะก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คุณหมอก็บอกว่ามันก็จะไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะไปถึง due date เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย บอกให้พูดกับลูกทุกวันแล้วแอฟก็เองก็พูดก็ขอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ก็เขาก็ยอมอยู่จนถึงวันที่เราอยากได้
แล้วแอฟเองล่ะครับเป็นแม่คนแล้วเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเห็นหน้าน้องครั้งแรก
ความรู้สึกเออ
มันเป็นความรู้สึกแบบหลายๆความรู้สึกปนกันเลยอะค่ะคือทั้งดีใจทั้งซึ้งทั้งปลื้มแล้วก็ อารมณ์งงๆก็มีด้วยนะแบบอุ๊ยนี่ใช่ลูกเราหน้าตาอย่างงี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแวบแรกยิ่งโดยเฉพาะช่วงอยู่ในห้องคลอดมันจะเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอออกมาแล้วเราเริ่มให้นมเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะแบบจะเริ่มมีความรู้สึกของความเป็นแม่เยอะขึ้นมากๆ
คุณพ่อล่ะครับ
ครับ
ตื้นตันไหมร้องไห้
<chuckles>
ไม่ได้ร้ายก็ได้ แต่ happy ครับก็คือ ตอนแรกตอนเขาออกมาก็ยังเหวอเหวออยู่นึกออกไหมครับยังไม่เป็นประสบการณ์แบบ แปลกใหม่มากแล้วก็ แต่พอได้อยู่กับเขาเนี้ยมันเริ่มรู้สึก ยิ่งผูกพันเข้าไปทุกๆวันแล้วก็ ยิ่งตอนนี้เราเริ่มแบบอุ้มเขาเป็นเริ่
เรามีประสบการณ์
มดูแลเขาเริ่มได้ทีละนิดมันก็ยิ่งผูกพันขึ้นไปใหญ่ก็
เรียกว่าเห่อได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เรียกว่าเห่อได้ไหม
ก็ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่าตอนนี้เพิ่ง3 วันแต่ว่าก็รู้สึกแบบ happy เวลาอยู่กับเขาตลอดครับ
ก็ไม่เห่อะเท่าไหร่ค่ะวันนี้แถลงข่าวเขาก็เลยอาบน้ำสระผมลูกเองเมื่อเช้าค่ะ
พยาบาล
พี่พยาบาลที่นี่สอนนะคะสอน ค่ะ โอ้เสื้อผ้านี่จริงๆถ้ารู้ว่ามีคนมาเยี่ยมเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องเตรียมเลยก็ได้ ค่ะโอ้ก็มีทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนค่ะมาเยี่ยมกันเต็มเลยขนาดช่วงปีใหม่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าโอ๊ยตอนแรกคิดว่าแบบสงสัยไม่มีใครอยู่กรุงเทพแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนอุตส่าห์แวะมากันก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
ของขวัญรับขวัญแน่นไหมคะ
ของขวัญหลาน
ของขวัญรับขวัญ
โอ้ แน่นเต็มห้องเลยค่ะ
เห็นว่าชื่อน้องน้องปีใหม่พี่สงกรานต์ก็แบบตอนแรกว่าทนคำค้านเอ้ยทนคำขอร้องจากแฟนๆไม่ได้แล้วคะเลยตั้ง
ไม่ครับเพราะว่า อยากตั้งชื่อปีใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ตั้งนานตั้งแต่คุยกับคุณหมอแล้วครับว่าน้องเขาจะเกิดวันที่1เราลุ้นอย่างเดียวว่าเขาจะออกวันที่1ไหมเท่านั้นเองครับเพราะว่าหลายๆท่านก็คลอดก่อน แล้วก็ปีใหม่ก็กะไว้อยู่แล้วครับว่าจะชื่อปีใหม่แต่ว่าปีใหม่เป็นชื่อเล่นตอนนี้ชื่อจริงกำลังผมตั้งชื่อเล่นไปแล้วให้ชื่อจริงเป็นภาระน่าต้อง
เหลือโควต้าแอปไว้
อ๋อชื่อจริงให้พี่แอฟ
<laughs> ค่ะ ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สรุปค่ะเดี๋ยวขอ ต้องมีแบบชื่อจริงเป็นทางการนิดนึงก็ขอปรึกษาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าทุกอย่างกระบวนการต้องมีฤกษ์มีอะไรตลอดเลยเหรอคะเนี่ย
ก็คืออย่างที่เคยคุยกับการไว้ค่ะคือถ้าเกิดว่าน้องมาก่อนที่เวลากำหนดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ต้องตามฤกษ์ก็ได้ก็ตามธรรมชาติไปเลยแต่ถ้าน้องเขาอุตส่าห์รอถึงวันที่เราอยากได้แล้วก็เอาเวลาให้เป๊ะไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามันมีทางเลือกให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องได้ก็อยากจะเลือก
คุณปู่รับขวัญอะไรหลานคะ
นี่
อะไรฮะ
คุณปู่รับขวัญอะไรหลานคะ
ก็คุณปู่คุณย่าตาคุณยายอย่างเงี้ยครับ
เอาคุณปู่คุณย่าก่อนก็ได้ค่ะ
ก็เขา ก็จะให้ครับแต่ว่าเราจริงแล้วเราอยากมีหลานให้คุณปู่คุณย่าตายายมากกว่าเพราะว่า ผู้ใหญ่เขาก็ พีคแล้วเขาก็คงไม่อยากได้อะไรมากแล้วเขาอยากได้หลานไว้เล่นด้วยไว้คอยดูแลอะไรเงี้ยฮะก็ไม่ได้ก็เราถือว่าตรงนี้เรามอบให้เขาดีกว่าเป็นของขวัญด้วยแล้วก็แต่ถ้าเขาอยากจะให้อะไรก็ยินดีรับครับ
<laughs>
มีเกิดบ้างยังคะคุณ
รับขวัญหลานอะไร
อะไรนะฮะ
ปู่คุณย่า
อย่างเงี้ย
<chuckles>
ก็มีบ้างครับก็มีบอกว่าจะให้นู่นให้นี่แต่ว่าก็เราก็ไม่ของมันเราไม่ซีเรียสนะเราอยาก ตรงนี้ให้เขามากกว่าใช่
โอ้ยก็เข้าใจเลยค่ะตั้งแต่มีหลานมาก็ดูแบบว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย happy มาก ขนาดคุณพ่อคุณสงกรานต์นี่คือขาเจ็บอยู่ตอนนี้ก็มาเยี่ยมหลานทุกเช้าเลยค่ะ
ก็เห่อกันทั้งบ้านเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแอฟเองล่ะคะจะออกจากโรงพยาบาลตอนไหนแล้วกลับมาทำงานอีกมีแผนไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คิวแอฟนะคะตอนนี้เป็นคิวน้อง <chuckles> ค่ะก็จริงๆก็พักอีกไม่นานนะคะแต่เดี๋ยวก็ดูตามความเหมาะสมใกล้ๆอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องลดน้ำหนักอะไรหรือเปล่า
ก็อีกนิดนึงค่ะ
อย่าง plan คนที่สองคิดไว้แล้วไหมคะ
ก็ คิดก็ลองนับเล่นๆกันนะฮะก็คือ
นับกันเหรอไม่ได้นับกับแอฟเลย
นับก็คือ หมอว่าพัก4 เดือนใช่ไหมฮะ4 เดือนก็เมษาพอดี ถ้าเมษา ใช่ เมษาถ้านับไปอีก9 เดือนก็คลอดตรุษจีนพอดี ทุกปีใหม่ครบเลย
อันนี้คิดเล่นๆหรือคิดจริงจังคะพี่สงกรานต์
ก็ถ้าได้ก็เจ๋งดี
ถามแอฟหรือยัง
เก็บทุกเทศกาล
ถามแอฟหรือยัง
งั้นแอฟจะได้ไม่ต้องลด <chuckles> ต่อไปเลย
แต่มีแพลนแน่นอนคนที่สอง
พี่แอฟโอเคป่ะคะ
เออ <chuckles> คนที่สองก็น่าจะมีนะคะแต่ว่า โอ้โหจะทันตรุษจีนเหรอไม่คง <chuckles> เดี๋ยวดูก่อน
ไหวไหม
หนักใจ
เดี๋ยวดูก่อน
ไหวไหมคะถ้าจะแบบต่อด้วยส่งตอนสงกรานต์เลย
โอ้โหนั่นสิค่ะจะไม่ให้ท้องว่าง <chuckles>
เหนื่อยทีเดียวเหนื่อยทีเดียว
อืมพูดได้เนาะ ได้ โอ้ย
ค่ะแอฟกับการรู้สึกไงบ้างคะที่น้องเป็นเหมือนแบบขวัญใจของคนทั้งประเทศอะไรเงี้ยคือเริ่มต้นปีใหม่มาก็มีข่าวนี้หลายคนชื่นใจอะไรเงี้ย
โอ้ยก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะแบบขอบคุณจริงเลยค่ะว่า คือเมื่อคืนยังพูดกับการอยู่เลยว่าก็ดีใจที่ ทั้งเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงด้วยกันหรือผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนให้การต้อนรับแล้วก็แบบเอ็นดูน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะ <chuckles>
โอเคเนาะ